โอ้ เงานี่แม่ ตาสะออนคัก
นี่
โอ้ย ป๊าด พี่น้อง ตาสะออนคักค่ะ ใจ โอ้ มูนหมด ปะติงโถ โอ้โห เป็นจุ่มเลยค่ะ เพียอีก เพีย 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 เนี่ย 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 โอ้ย พี่น้อง มึงค่ะ เห็ดแฝด ติดกันเอ็ดแปดเลยค่ะ เนี่ย จุ่มหนึ่ง สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเลาะเบิ่งเห็ดผึ้งขมเนาะค่ะ หรือว่าเห็ดผึ้งยูคาเนาะค่ะ เพิ่นว่ามันออกเนาะพี่น้องเนาะ แต่สาวแพรวก็ได้มาแล้วค่ะหน่อยนึงเนาะ ยังดอกน้อยๆอยู่ค่ะ พุ้นน่ะ เขาไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆข้างในคือเก่าเนาะค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ กำลังงามๆเลย อู้อู้อู้ หนามเนาะค่ะ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆค่ะ นี่กำลังไง มื้ออื่นสิพอดีเนาะค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้คนก็เต็มโคกแล้วค่ะ ดอกเห็ดไหมพุ้นน่ะ ค่ะ ผู้ร่วมเดินทางเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
เอาสิให้บ่าวอีทเก็บให้เนาะค่ะเนาะ
ใช่เลยบ่
นี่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 บ่าวอีทนี่ นี่ นี่
หลายอยู่ นี่ เนาะ ดอกบ่ โอ้ ดอกไม้
โอ้ย อ้วนดีอยู่ เพราะว่าเห็ดมันเกิดใหม่ เออ มื้ออื่นเฮาจังมาจอบใหม่ พุ่นพุ่นพุ่น เอา บ่เห็นดอกนี่ พุ่นน่ะ ป๊าด พุ่นน่ะ บ่าวอีทใส่
นี่ดอกไก่
ดอกน้อยๆ เฮาบ่ต้องเอาดอก เฮาเอาดอกพอดีพอดีเอา อ่ะ ป๊าด งามแท้ เพียเพียอีก บ่าวอีท
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้ อันมีดข่อยเอาใส่กระต่ายข่อยนี่
เดี๋ยวนะ
นี่นี่นี่มีด พี่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดอกนี้ก็งาม ไปหาอีกเนาะ โอ้ย เบิ่งเงานี่ค่ะ โอ้ นี่เนาะค่ะ พี่น้อง เทื่อแรกได้เก็บเห็ดผึ้งขมยูคาเนาะค่ะ ของปีนี้ค่ะ เบิ่งเงานี่ดูค่ะ กำลังโผล่ รถกะลังเข้ามาเรื่อยๆ ค่ะ ลังเข้ามาหลายๆ เลยค่ะ พี่น้อง <laughs> ผู้ใดก็อยากเก็บเนาะค่ะ เห็ดมันบ่เกิดเนาะ มันแล้งคักหลาย เกิดยากค่ะปีนี้ ส่ำนี้ถ้าเฮาบ่เอาเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เอาคือเก่านะคะ เฮาก็เอาคือกันค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกน้อยๆ มันเลยกำลังเกิด เสียดายเนาะค่ะ นี่อัน นี่ เฮ้ย ตาอ่อนซ้อนคักค่ะ พี่น้องคะ แม่นไปเบิดเอาโลด ถ้าดอกใหญ่ๆ คือสิงามคักเนาะค่ะ แต่ว่าคือสิบ่ทันเพิ่นค่ะ แต่ส่ำนี้คนก็เต็มโคกแล้วค่ะ ป๊าด ขานี่แม่ค่ะ เบิ่ง ถ้าดอกใหญ่เป็นตาอวบดีเนาะค่ะ สองดอก ค่ะ โอ้ นี่ สามดอกค่ะ โอ้ บ่าวอีดเห็นอีกแล้วค่ะ เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง พี่เอาทางพี้ก่อน เบิ่ง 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 เบิ่งเอานี่ เบิ่ง สาวแพรวพีออก เบ้ย
ใช่ละ
ใส่
เดี๋ยวให้เข้า
อัน มาเอาทางพี้ก่อน มันสิเหยียบ
มันสิหัก เดี๋ยวแป๊บนึง
มาพี่
เอาอันนี้ ตรงนี้ก่อน มันจะข้างหน้าแล้ว เอ้า นี่ไปดอกนึง เกือบมันเหยียบ ดูดิ ดอกงามๆ
ป๊าด หลายดอกอยู่
มันบ่แม่นดอกเดียวแต่พี่น้องเลย
หลายดอกอยู่เด้อค่ะ
ตาบ่ดีครับ ตาบ่ดี โอ้ ดอกน้อยมันคือได้แต่ว่ามันอยู่เงาเดียวกันเนาะ เฮ็ดจั่งใด
เอาเลย
เอา
คันเฮาเอาเพิ่นก็เอาคือเก่า เพราะว่าคน บ่นี่ลังมาบักหลายแล้ว
น้อยๆ เนี่ย
เออ ปล่อยมันอาหารเทื่อมันใหญ่
มันแล้วมันถึงนี่แต่
โอเค โอเค ไปทางไหน
เหยียบ โอ้ย เหยียบเลย
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ย่านเหยียบเห็ดเด้อ
ไปละ
มันเจอเพื่อนนี่ ค่อยๆ นี่นะ เออ น้ำ
เดี๋ยวเอาตามาใส่เราเถอะ
โอ้ ถ้าดอกใหญ่เฮาได้หลายเลยเด้เนาะนี่เนาะ นี่ยังดอกน้อยๆอยู่ โอ้ เงานี่แม่ แต่สะออนคัก
นี่
โอ้ย ป๊าด พี่น้อง ตาสะออนคักค่ะ ใจ โอ้ย มูนหมด
ตาย ตาย
เอาใส่กระตาเฮาไว้
มา มา มา
ใส่ อีก นี่ไปอีก เนี่ย นั่นน่ะ เอ้า ต้นอันนี้บัง โอ้โห เพีย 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 เพีย
เดี๋ยว
เนี่ย
เห็นไหม บ่เจอ พี่ พี่ เห็นไหม มันไหล
พี่อัน
เดี๋ยวเปิดเอาขึ้นมา
แต่ว่าพื้นนี่คนก็ฮู้จักไวไวเนาะ อันนี้ก็ซุ่มมาเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้ว่านี่ ซุ่มมาเบิ่งเนาะ แต่ว่ามาฮอดโคกเพิ่นก็เต็มละ โอ้นะ เหมือนไป
เนี่ย
ใส่ เอ้า บ่ถือกล้องไป
พี่น้อง
โอ้ยค่ะ คุณน่ะ
น้อยก็มี
อยู่
เห็นบ่
เห็น เก็บเอายากเนาะ มันดอกน้อย ย่านหัวมันหลุด
นี่มันน้อย
บ่เอา บ่เอา ปลูกไว้ มื้ออื่นเฮายังมาเอา
ถ้าเหลือ
ค่ะ เหลือ <laughs> เหลือเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ ใส่อีก เคยว่ามันแม่นอยู่ เอาบ่แม่น ปลูกไว้ ปลูกไว้ ใส่ความเงียบ โอ้ย เบิ่งนี่ค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย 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 ตาสะออนค่ะ ว้าย ถืกดอกน้อยมันบ่เห็น เพิ่นมาค่ะพี่น้อง เพิ่นมา ฟ้าวๆ ค่ะ เออ เออ เอาไว้หั่นละ เดี๋ยวไปเก็บ บ่าวอีทเอิ้นไปเก็บค่ะพี่น้อง ดอกซ้ำนี่กินกับตำบักกัวแซ่บๆ เลยค่ะนี่ ปะติงโถ โอ้โห เป็นจุ่มเลยค่ะ เพียอีก เพีย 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 เนี่ย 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 โอ้ย พี่น้อง มาเก็บนำกันค่ะ นี่ดอกนี่เห็นบ่ นี่ ดอกกำลังพอดีเลยค่ะ โอ้ย ถืกดอกซ้ำค่ะ ป๊าด เป็นตาสะออนคักค่ะ เป็นเงา เป็นเงาอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อน เป็นเงา เป็นเงาอยู่ค่ะ หัวหลุดอีกแล้วค่ะ โอ้ ดอกงามเลยค่ะ แค่ประเดี๋ยวขึ้นนำใบตองเลยพี่น้อง ฮากมันตื้นเนาะค่ะ ป๊าด เบิ่งเงานี่ค่ะ งามๆ เลยค่ะพี่น้อง ดอกกำลังพอดีพอดีเลยค่ะ ตึ๊บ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  งามคักงามแน่ ถ้าใหญ่กว่านี้แฮ่งสิงามกว่านี้เนาะค่ะ เบิ่งค่ะ เห็ดแฝด ติดกันเอ็ดแปดเลยค่ะ เนี่ย จุ่มหนึ่ง อันนี้แฮงงาม อันนี้ก็เป็นจุ่มอีกแล้วค่ะ สองจุ่มหนึ่ง แพรวก็หาอวยกลับมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันยังดอกน้อยอยู่เนาะ เฮาก็สิหาอวยกลับมาหารถได้ละค่ะ งามบ่ค่ะ จ้าพี่น้อง กลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ แพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ผลงานเห็ดผึ้งขมของเฮามื้อนี้ออกใหม่ๆ เนาะค่ะ มีแต่ดอกงามๆ ดอกตุ่มๆ น้อยๆ เนาะค่ะ จีน้อยๆ ก็หลายอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาแบบซุ่มๆ เนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเก็บแบบนี้เนาะค่ะ กะต่าเฮาก็ถือมาหน่วยเดียวเนาะค่ะ แต่ก็ยังพอได้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง เห็ดกำลังออกใหม่ๆ งามๆ เลยเนาะค่ะ ขนาดเห็ดเพิ่งออกคนก็มาหลายๆ ค่ะ คนเพิ่นก็หลั่งเข้ามาเรื่อยๆ เนาะค่ะ ตอนนี้รถก็เที่ยวออกเที่ยวเข้าไปเรื่อยๆ คือกันเนาะค่ะ โคกก็ยังบ่ทันได้ว่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดก็ นี่ค่ะ แต่จังสีเลยเนาะค่ะ ดอกน้อยๆ ตูมๆ บ่ทันได้บานจักดอกเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แพรวก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ